นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เล่ห์รักปักใจ ตอนที่ 11 สัปดาห์ที่วุ่นวายผ่านไป เข้าสู่การพาเชฟจอร์จไปเลี้ยงส่ง งานเลี้ยงค่อนข้างใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะ เชฟจอร์จ ดันเมารั่ว ถึงขั้นไล่กอดสาวในร้านทุกคน แม้แต่เวลุลาเองก็หลบไม่ทัน โชคดี ที่เธอถูกเจสซี่มาช่วยไว้ทัน ทำให้เกิดเรื่องขึ้นเล็กๆน้อยๆ เพราะการกระทำที่ไม่ควรของเชฟจอร์จ แทนที่งานเลี้ยงจะสนุกกลับต้องจบลงอย่างรวดเร็ว พร้อมกับความหงุดหงิดใจของคนที่เกือบจะมีเรื่องกัน นั่นก็คือบรรดาเชฟและผู้ช่วย มาดามแจ็คทิ้งเชฟจอร์จ ที่ไม่ยอมกลับที่พักมาดูแลคนของตัวเองที่หมดสนุกกลับพามาที่พักเซ็งๆ อย่างดีที่เจสสิก้าชวนกันลงเล่นน้ำในสระของบ้านพัก แล้วมาดามแจ็คก็เลยสั่งอาหารเข้ามารับประทานกันที่บ้านพักที่เป็นส่วนตัว สาวๆสวมชุดว่ายน้ำลงเล่นน้ำกัน ยกเว้น นงนาฏและเวลุลา ที่ยังใจไม่กล้าพอ นงนาฏนั้นเพิ่งเข้ามาทำงาน จึงไม่รู้จักกับทุกคนดีพอ แต่ เธอเป็นรุ่นพี่ที่สุด เพราะว่ายน้ำไม่แข็งจึงไม่ลงเล่นเป็นเพื่อนนงนาฏ เธอยิ้มให้กับน้องๆที่ส่งเสียงกรีดกราด ต่างคนต่างว่ายน้ำแข่งกัน บางคนก็กระโดดลงสระจนน้ำแตกกระจาย จนเปียกชุ่มกันไปหมด เชฟมาวิน อวดหุ่นซิกแพคน่ามองของเขา ทำเอาสาวๆจ้องกันตาเป็นมัน เวลุลาเองก็ไม่เคยเห็น จริงอยู่ว่าเธอกับเขาเป็นรูเมทกัน แต่เขาไม่เคยเปลือยอกให้เธอเห็นนี่นา เขามักทำอะไรสุภาพอยู่เสมอ ออกมาจากห้องเขาก็สวมเสื้ออย่างปกปิด ทำอะไรอยู่สองสาว เอาแต่นั่งอยู่ตรงนั้นจะสนุกอะไร เชฟมาวินตะโกนขึ้นมาข้างสระ ทำให้เวลุลาหันมายิ้มให้เขา ฉันไม่ได้เตรียมชุดมาค่ะ ไม่เอานะ มีแต่พวกเรากันเอง ชุดนั้นก็ลงได้ เธอยิ้มตอบกลับ พวกคุณเล่นกันเถอะนะ ฉันแก่แล้ว ขอนั่งดูก็แล้วกัน บอกแล้วก็ลุกขึ้นไปรินเครื่องดื่มใส่แก้วสำหรับเธอ เธอยืนกอดอกมองดูบรรดาอาหารซีฟู้ดที่อยู่บนเตา มีพนักงานมาคอยปิ้งย่างให้โดยไม่สังเกตเลยว่าตอนนี้ นงนาถใจกล้าเปลี่ยนชุด เธอเปลี่ยนชุดว่ายน้ำแล้วกระโดดลงสระไปแล้ว เหลือแค่เธอที่ยังยืนช่วยพนักงานปิ้งกุ้งลายเสือโตๆย่างเนยหอมๆ โดยไม่ทันรู้ว่าทำไมจู่ๆรอบข้างก็เงียบเสียงลงไป ร่างของเธอก็ถูกอุ้มลอยขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัว กรี๊ด ตาโตจ้องคนที่อุ้มเธออย่างตกตะลึง เชฟมาวินยิ้มกว้างน่ารักให้กับเธอ เวลุลาเผลอยกมือกอดคอของเขาเพราะกลัวตก ก่อนที่เธอจะได้ยินเสียงโห่ร้องดังมาเป็นระยะระยะ เธอกรีดลั่นเมื่อเขากระโดดตูมเดียวลงสระทั้งที่ยังมีเธออยู่ในอ้อมแขน เชฟมาไม่เอา กรีด ตูม น้ำในสระแตกกระจายเป็นวงกระเพื่อม เขายังคงประคองเธอไว้ในอ้อมแขน แต่เธอทะลึ่งพรวดขึ้นเหนือน้ำ ดูเหมือนทุกคน จะส่งเสียงหัวเราะท่าทางสนุกสนาน แต่เธอที่ยังสาละวนอยู่กับผมยาวๆที่ตกลงมาปรกหน้านวล ซ้ำยังสำลัก กลืนน้ำลงไปอึกโต จนเขาต้องช่วยปัดผมออกจากใบหน้างอ แสนงดงามที่เปียกชุ่ม เชฟมาวิน เธอตวาด เล่นบ้าๆ คุณมันบ้า เธอทุบเขาทั้งที่เขายังหัวเราะอย่างสนุกสนาน เขายังคงกอดเอวเธอเอาไว้หลวมๆ ทำให้รอบๆข้างแอบสังเกตการกระทำของเขา เวลุลาผลักเขา เธอค้อนเขาอย่าง ไม่คิดปิดบัง เธอพยายามว่ายน้ำหนี เธอว่ายน้ำไม่แข็ง หลายครั้งเธอจึงจมลง พยายามตีตัวออกห่างจากเขา แต่เขายังโอบรอบเอวเธอไว้ไกลๆ เหมือนจะรู้สึกผิดปกติ เกิดความใกล้ชิดกันโดยไม่ได้ตั้งใจ ดูก็รู้ว่าเธอว่ายน้ำไม่แข็ง และเขา ไม่ควรจะห่างเธอ ไม่เอาน่า เวลุลา เล่นน้ำกันก่อนสิ เขายังคงพยายามยื้อ ถ้าคุณไม่ปล่อยฉันจะโกรธคุณแล้วนะ เธอหันมาขู่ฟ่อ มาดามแจ็คตะโกนกลับมา เล่นน้ำกันก่อนสิ น้องเว เธอทำท่าจะจมทำให้เชฟมาต้องกอดเธอเอาไว้อีก เขาพาเธอมาเกาะที่ขอบสระ เธอรีบคว้าขอบสระอย่างตกใจ กลัวว่าตัวเองจะจมน้ำ แต่เชฟมาก็ยังประคองเอาไว้ไม่ยอมปล่อย เขากระซิบ โอเค ผมยอมพาคุณขึ้นจากสระก็ได้ เขายกเอวเธอขึ้นทำให้เธอขึ้นไปนั่งบนขอบสระได้สำเร็จ ออกอาการหอบเหนื่อยปนตกใจ เวว่ายน้ำไม่แข็งครับพี่แจ็ค มาวินตะโกนบอก ทุกคนจึงรับรู้ว่าที่เธอโกรธเพราะอะไร เวรุลา หน้าซีดนิดๆหนึ่งเฉด เขากระโดดขึ้นนั่งบนขอบสระอีกคน เห็นได้ชัดว่าหน้าของเธอซีด ที่คิดว่าสนุกกลับรู้สึกสำนึกผิด ผมขอโทษ เธอหอบนิดๆ ส่ายหน้าให้เขาหน่อยๆ เหมือนจะบอกว่าไม่เป็นไร เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะเว มาดามแจ็คท่าทางห่วงใย ไม่เป็นไรค่ะ แค่ตกใจ คิดว่าจะจมน้ำแล้วซะอีก พอเธอบอกอย่างนั้นทุกคนก็โล่งใจ ขณะที่เชฟมาวินลุกขึ้นและจูงมือเธอไปนั่งที่เก้าอี้ เขาหยิบผ้าขนหนูของเขามาห่มให้เธอ รับผิดชอบความผิดของตัวเอง ฉันไม่เป็นไร คุณไปสนุกกับน้องๆเถอะค่ะ เหตุเพราะเธอเคยจมน้ำที่บ้านของคุณตาเมื่อตอนยังเป็นเด็ก เธอก็เลยกลัวการเล่นน้ำมาโดยตลอด เขาไม่รู้ก็ไม่ผิด แต่เขากลับรู้สึกผิดมากมาย เพราะอยากเห็นเธอสนุก เขายังคงลูบผมของเธอเล่น เชยคางเธอให้เงยขึ้นสบตาเขา หน้าเธอซีดไปอีกหนึ่งเฉดเขาก็ยิ่งรู้สึกผิด และเธอก็ส่ายหน้า ฉันบอกแล้วไงว่าไม่เป็นไร อย่าทำแบบนี้ เธอปฏิเสธเขาพลวัน เพราะไม่อยากให้คนอื่นที่มองมาต่างเข้าใจผิด เขากลับไม่สนุกเสียแล้ว คืนนี้เขาทำให้เธอกลัวอย่างไม่ได้ตั้งใจ จะให้เขาทิ้งเธอได้อย่างไรกัน ทุกคนในสระต่างขึ้นจากสระมารุมล้อมเธออย่างรู้สึกสำนึกผิด ขอโทษนะพี่เว ความผิดของพวกเราเอง เรายุให้เชฟมาแกล้งพี่ เจสสิก้าบอกเสียงอ่อน เธอเงยหน้ามองทุกคนก่อนจะค่อยๆระบายรอยยิ้ม พี่ไม่เป็นไร เธอบอกเสียงอ่อย เดี๋ยวก็ดีขึ้น เธอพยายามยิ้มให้ทุกคน คืนนี้ นอกจากเชฟจอร์จที่ทำให้หมดสนุกก็เลยกลายเป็นเธออีกคนที่ทำให้ทุกคนหมดสนุกไปด้วย เชฟมาสอนน้องเวว่ายน้ำไปเลยสิจะได้หายกลัว เชฟมาตัวใหญ่ต้องช่วยน้องเว ทันได้แน่ๆ พอมาดามแจ็ค เอ่ยความคิดเห็นและพูดออกมาอย่างนั้น ทุกคนก็เลยคะยั้นคะยอเป็นเสียงเดียวกัน มาวินจึงจับมือเธอที่ยังมีสีหน้าแน่วแน่ มาสิครับผมจะค่อยๆสอนให้ ไม่น่ากลัวหรอก ผมไม่ปล่อยคุณแน่ ไม่รู้เพราะอะไร พอมีคนยุแบบส่งๆ เธอก็เลยยอมโดยดี เขาคอยประคับประคองเอาไว้ ไม่ยอมปล่อยมือจากเธอ เธอกล้ามากขึ้น กล้าตีขาบนน้ำ ลอยตัวตามที่เขาสอน มาวินยิ้ม เขายิ้มกว้าง สอนเธออย่างใจเย็น แม้เธอจะกลัว แต่เมื่อมีมืออุ่นหนาที่คอยโอบอุ้ม เธอไม่ยอมปล่อย มันทำให้เธอกล้ามากขึ้น จนเขากล้าปล่อยให้เธอค่อยๆว่ายได้เอง แม้ว่าพื้นที่จะไม่กว้างมากนัก ทว่าเธอกลับอุ่นใจ กับเขามากยิ่งขึ้น โดยที่เธอไม่รู้เลยว่า เขาเองก็มีความสุขที่ได้มีโอกาสกอดประคองเธอไว้ไม่ห่างจากตัวเขา จากที่เคยรู้สึกดีกลับรู้สึกถลำลึกขึ้นเรื่อยๆ ความกลัวผ่อนคลายลง คล้ายเป็นความไว้ใจ เขาคือครูสอนว่ายน้ำในฝันของเธอจริงๆ จบแล้วนะคะ เล่ห์รักปักใจตอนที่ 11 เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง ตาฝากจ่ายเงินเดือนให้ด้วยนะคะ ยังไงก็ ฝากติดตามผลงานของตาต่อไปเนาะ เราเหลือกันอยู่แค่นี้แล้วนะคะ ตาฝากด้วยเนาะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ